ต้องกินยาก่อนโอ้โอเค โอเคกินยาก่อนค่ะ อ้าวน้องร่วงแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาน้องบุญมาที่ที่ไหนคะ ที่ Kidzoona ค่ะ ก็ ใช่ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวพี่บุญนะคะจะเข้าไปกับป๊าป๊านะคะ ไปเล่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าข้างในมีอะไรนะคะ ไปลุยเลยค่ะ
จับเฉยๆก่อนนะ จับกันคนละหนึ่งเส้นนะลูกมาเร็ว อย่าเพิ่งดึงนะอย่าเพิ่งดึงนะจับเฉยๆนะลูกจับก่อนนะคะ มาเลยลูก
เอาใส่หมวกปักใส่ให้ไหมครับไปใส่ผิดทางใส่ผิดทางใส่ผิดทางใส่ทางนี้
โอ้ช่วยช่วย
โอเค โทษนะครับ นี่จะเป็นรถดับเพลิงมีสถานีดับเพลิง โอ้นี่ก็จะมีเพื่อนเล่นด้วย <laughs> มีคนดับไฟอยู่ข้างหลังแล้วก็พี่บุญเป็นคนขับ พี่บุญขายอะไรครับ อ๋อ โอเคจัดร้านหน่อยเร็ว จัดร้านหน่อยครับวันนี้เป็นร้านเบอร์เกอร์ พี่บุญป้าขอเบอร์เกอร์อันนึง อ๋อขอบคุณครับ เฮ้ย พี่บุญครับอันนี้ครับ
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ อ๋อ พี่บุญขอเฟรนช์ฟรายหนึ่งอันครับ เฟรนช์ฟรายครับ
นี่ครับ
อ๋อครับ อันนี้ตังครับผม โอเค
โอเคครับ
พี่บุญครับไปเล่นนี่ไหมบ้านบอลไหม เล่นบ้านบอลนะอย่าถอดแมสนะครับรู้ไหมครับ อ่าใส่แมสดีๆนะครับ เออเดี๋ยวรอบนี้เราลงพร้อมกันดีกว่าพี่บุญ ไปเลยเร็วเร็วเร็ว เอ้ยระวังตกครับค่อยๆขึ้น ต่อมาด้วยต่อมาด้วย เลยมาเลยมาเร็ว อ่าเดี๋ยวกลับมาไปนะอึ๊บ อึ๊บ มาเลยตุ้ม เรื่องความปลอดภัยนะไม่ต้องห่วงนะครับก็จะมีพนักงานคอยดูเด็กๆอยู่เนี่ยฮะ เพราะว่า ถ้าขึ้นไม่ระวังเนี่ยเด็กๆอาจจะลงมาชนกันได้นะ ว้าย เฮ้ยจุ่ม พี่บุญหายไปไหนนะ พี่บุญ พี่บุญ พี่บุญพี่บุญอุ๊ยอะไรกระดูกกระดิก พี่บุญ พี่บุญอ้าวพี่บุญอยู่นี่ <laughs> ว้าย
อ่าโอเคเด็กๆยืนขึ้นก่อนค่ะยืนขึ้นเลยตั้งโยกมาเลยตั้งโยกมาเร็ว เอาไหนเพลงหลุดแล้วเพลงหลุดแล้วเพลงหลุดแล้วทำไงหาเก้าอี้นั่งเร็ว อ่าโอเค อ้าวหายอ่ะลูกเดินไปเลยเดินได้เลยเดินได้เลยเดินได้เลยเลยเอาพี่ลาล่าเชียร์อยู่นะคะ เอาเดิน เอาวิ่งช้าๆนะลูกระวังชนน้องนะคะ เข้ามาได้ทีละห้าใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่นับหนึ่งสองสามแล้วให้เด็กๆพูดคิดซูน่าเข้าไปพร้อมกันได้ไหมคะ ขอเสียงดังๆเลยนะ อ่ะเนาะ
โอ้พี่บูลกระโดดเลยใช่ไหม โอ้นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ย เอาไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย อ่า พี่บุญต้องมาทางนี้แน่เลย อ้าวไปทางนู้นแล้ว โอ้ระวังครับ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  ระวังชนกันระวังชนกันอ้าวเร็วหลบละ พี่บุญค่อยเดินบนไม้นะเดินให้ อ๋อพี่บุญอันนี้ทางขึ้นครับไม่ได้เดี๋ยวน้องเขาลงมาชน หลบไปหลบไปหลบไปอันตรายอันตราย กระโดดจับถึงไหมครับพี่บุญ ถึงไหมถึงไหมถึงไหม กระโดดดีกระโดดดี นี่จับไม่ถึงจับไม่ถึง <laughs> กระโดดสูงๆสิ <laughs> เอ้ย <laughs> นี่ก็จะเป็นโซนเหมือนตัวต่อเป็นโฟมของเล่นนะครับนี่ ใครอยากสร้างบ้านหรือใครอยากทำเป็นเป็นอะไรเนี่ยก็ มีจินตนาการของเด็กเนี่ยครับเราจะมีนี่ โอ้สร้างเป็นอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเป็นสไลเดอร์ ก็จะเสริมสร้างพวกจินตนาการของเด็กๆนะครับเนี่ย เจ้าโฟมแท่งนี่ก็จะเป็นมุมของเด็กเล็กๆหน่อยนะครับ เด็กเล็กก็จะเข้ามานั่งเล่นตรงนี้ได้เป็นพวกตัวต่อเล็กๆไม่ต้องแบบวิ่งโลดโผนมาก แล้วก็จะมีโซนให้พ่อแม่นั่ง ให้พ่อแม่นั่งทานข้าวได้ตรงนี้มีการ์ตูนให้ดูด้วย ใครเมื่อยก็มีบริการนะครับเก้าอี้นวดไฟฟ้า อันนี้ก็มีบริการไปด้วย อันนี้เขามีลูกให้เราเล่นไหมพี่บุญ อ้าวเอาสีส้มเข้ารูพี่บุญ <laughs> พี่บุญต้องเอาสีส้มเข้าฝั่งนู้นลูก ฝั่งฝั่งฝั่งพี่เขาเอออย่าให้สีส้มเข้ารูนะ ดันไปดันไป อ้าวแพ้เลย โอ้ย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  อ๋อย เอา <laughs> อ่าไอโซนนี้ก็จะเป็น ร้านค้าต่างๆนะครับก็คือจะมีอาชีพให้เด็กๆทำนะครับว่าอยากเป็นอะไรนะครับนี่ มีซาลอนมีร้านเพชรนะครับร้านเอ่อตัดแต่งขนสุนัขนะครับ มีร้านดอกไม้ร้านไอติมนะครับ นี่อยากทำพิซซ่าก็ได้นะครับมีของเยอะมากเลยให้เด็กๆได้เล่นกัน นี่มีแคชเชียร์ด้วยเก็บเงิน
แต่ยังพักก่อนเร็วพักก่อนเร็ว
นี่ตอนนี้พี่บุญก็เป็นคุณหมอ อ่าคุณหมอพา คุณหมอพาน้องไปชั่งอ๋อวัดส่วนสูงหน่อย โอเค น้องเป็นไรน้องเป็นไรครับพี่บุญ น้องปวดท้อง อ๋ออ๋อน้องปวดท้องอื้อเหรอ <laughs> เอาเอาให้น้องอื้อเลย เอาทำไมน้องขาหักงั้น <laughs> อ่าโอเคน้องให้น้องอื้อก่อนนะ โอเคหายแล้วหายแล้วเอา เอาให้น้องกินยาด้วย อ๋อเก็บตังค์ อ๋อให้น้องกินยาก่อนโอ้โอเค โอเคกินยาก่อนค่ะ อ้าวน้องร่วงแล้ว <laughs> น้องร่วงแล้ว
Oh no.
โอ้โน
โอเคจัดยังก่อนเลย โอเค
โอเคครับ โอเคครับรับน้องกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมโอเคโอ้โหน้องหนักกว่าเดิมเยินเลย โอเคครับ อ๋อนี่เป็นบ้านเล็กๆใช่ไหมมีตุ๊กตา อ๋อ โอเคนะ เนี่ยตอนเด็กๆป้าอยากได้อย่างงี้บ้างเลย ป้าอยากเล่นแบบนี้บ้างตอนเด็กๆเนี่ยป้าไม่มีเล่นเนี่ยป้าอิจฉาเด็กสมัยนี้มากเลย โอ้โหของเล่นน่าเล่นมากเลยลูก มีเตียงด้วยนะนี่ มีเตียงด้วยโอ้โหมีห้องกินข้าวห้องครัวข้างล่าง โหน่าสนุกจังเลยอ่ะพี่บุญ อันนี้ก็จะเป็นโซนเด็กโตหน่อยนะครับก็จะมีให้ให้ประกอบเป็นรถเป็น หุ่นยนต์เป็นอะไรหลายๆอย่าง นี่เขาจะมีวิดีโอสอนด้วย ให้นั่งดูว่าเราจะประกอบอะไร นี่ ประกอบเป็นอะไรครับเนี่ย นี่มันเป็นปราสาทหรือเปล่า นี่เป็นหอคอยนี่ก็มีแบบให้ด้วย ประกอบเป็นหอคอยโอเคครับ
แล้ววันนี้นะคะ น้องบุญก็เล่นเสร็จแล้ว สนุกไหมคะ สนุกเยี่ยมไหมคะบอกเพื่อนๆนี่เยี่ยมไหม เยี่ยม
<laughs> หมดแรง
หมดแรงเลยนะคะ
วิ่งหมดแรงเลย
นี่แค่หนึ่งชั่วโมงนะคะ เด็กๆก็หมดพลังกลับบ้านคืนนี้นอนหลับฝันดีเลยนะคะ โอเคไหมคะ
<laughs>
หรอ อ่ะพี่บุญบอกเพื่อนๆก่อนอย่าลืมอะไร อย่าลืมนะคะ อย่าลืม subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะอ่ะบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะ โอเคค่ะอ่ะสวัสดีเพื่อนๆกัน
<laughs> บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และจะส่งคาและแชร์นะคะ
อย่าลืม subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะคะ